ชวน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  สุ โอ้ยเดี๋ยว ไปสาขา ไอ้บ่ไหวแล้วไอ้งั้นบ่เฒ่าแล้วนะ เมาแล้วเมาแล้วมึงโทรไปบอกเมียมึงให้มาครับมึงแน่อ้ายบ่ได้ไปส่งแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวนี้ข้ออ่อนเนาะ
ไว้ก็ไปส่งเจ้าไว้เนาะไว้มันขาอ่อนนะ
แค่
โอ้ยนี่ก็อีกคนหนึ่ง
เออ
ก็ได้ เดี๋ยวไปปิดอ่าไปเลย มีกันนะ
ค่ะไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทาง ค่ะไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะ
มารับสายวะ
โอ้ ขามึงก็งอแท้
เออ
มึงก็โทรหาคนใส่ให้คนใส่มึงไปบอกเมียมึงให้เมียมึงมาหามึงสิ
ถูกต้อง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 
ไอ้ปานเทพฉลาดอยู่แล้ว
แม่นพวกเราแม่นพวกเรา
ใส่คนใส่วะ
เออใส่คนใส่
อ๋อ อ๋อ
นี่ฟังเด้อฝากไปบอกคุณนายว่าให้มาหับคุณไส้ด่วนเพราะว่าตอนนี้คุณไส้เมาเมื่อบาดบ่ไหวแล้ว
นี่
ฮะ ผู้ชายบ่หยังผู้ชายก็นอนอยู่บ้านนี่ผู้ชายไปไปไส
ฮะ คุณไส้นอนอยู่บ้าน บ่แมนคุณไส้กำลังเว้าอยู่นี่แสดงว่าบักนั้นมันเป็นสู้บักนั้นมันเป็นสู้เดี๋ยวไปเอาไม้หน้าสามมาไปเอาไม้หน้าสามมาแล้วไปเบิ่งว่ามันเป็นไผฟาดหัวมันเลยฟาดหัวมันเลยเข้าใจบ่นี่เดี๋ยวคุณไส้กลับไปเนี่ยให้สามหมื่นเลย
ได้สามหมื่นเลยดิโอเคโอเคโอเคจ้ะเอาฟาดได้บอ
เอาให้มันตายแล้วกันเลือดหัวออกมาเลยเดี๋ยวนี้
โอเคค่ะเดี๋ยวหนูไปหาไม่ก็ได้ค่ะแค่นี้ค่ะโอ๊ะไม่ใช่นะ เฮ้ยดูดิดิเอ้ยสู้สู้ สู้ค่ะสู้คนละเร็วเลยค่ะคนละแม่ขันขันมันจ่ายคนละสามหมื่นก็แบ่งกันค่ะเอา
เมียก่อนไม่สู้
โอ้ยใจเย็นๆผา สาวแพนมาไม่สู้หรอกเสียให้นี่
มันไม่สู้จะไหนมันก็ไม่สู้ไปแล้ว
ใจเย็นๆใจเย็นมันไม่สู้หรอก
เมียก่อนมันไม่สู้
เจ้าพูดได้จังได
คนใส่กันบอกคนใส่กันบอก
บอกว่าหยัง
มันบอกว่าพี่ผู้ชายนอนอยู่กับคุณได้แล้วมันจะเป็นไผคันว่าแม่สู้
ฮะ ผาโทษครับ
ฮัลโหล
คุณไส้คะดิฉันระทึกสำเร็จแล้วค่ะ อ่าเราเราอย่าลืมโอนเงินให้ดิฉันด้วยค่ะสามหมื่นค่ะสามหมื่น
เอ่อลาอันขอโทษเด้ออันโทษผิดจ้า เออคือว่าบางหันโทษโทษผิดอันคุณชายคนละเงื่อนกันนะนะ จะไหนกันขอโทษเด้อ
หากจังสันอันนี้ก็โทษผิดแล้วก็ ตีผิด ฮะ แสดงว่า ก็ผัวคุณนายไงจ้าผัวคุณนายไงจ้าที่ฉันไปก่อนนะจ้า โอ้พี่วาง พี่วาง
ไอ้ ผิด เอียง
เขาไม่ได้ตั้งใจจ้ะน้อง เราจะฟังใจเขาไม่ได้ตั้งใจที่รักเขาไม่ได้ตั้งใจ เลย พี่วาง
แต่ ที่นี่กัน ที่หลัง ตกขี้
โอ๊ยมันบอกว่ามันบอกที่ไม่ดิ
อย่าลืม ล่าง
ล่างยังล่างยัง
ล่าง
ล่างยังวะ เขาใส่บอกว่าแน่ดา
เออวะลืม ก็มากินแห้งไปล้างกันเด้อเออผัวอยู่นี่กันนะ
เอ้าบักโทษบักวัดผา มึงมันตั้งอย่างนี้นี้โอ้ยบักลูกคนรวยบักลูกเศรษฐีเอ้ย
ก็ย้อนรวยนั่นน่ะกลุ้มใจอยู่นี่
รวยปานนี่สิกลุ้มใจอีหยัง
ก็อีพ่อกับอีแม่เนี่ยสั่งเสียไว้ก่อนตาย
สั่งเสียอีหยังอ่ะ
บอกว่าใครจะมีผู้สาวเนี่ยให้หาดีๆย่านเขามาตัวเอาสมบัติอะนะ
มันยิ่งสมัยนี้นะเห็นหน้าบ่หูใจแห่งงามๆน่ะแห่งหลอกเก่งเป็นตาย่านเคยเห็นบ่ในข่าวน่ะในโซเชียลในเฟซบุ๊กนั่นเอะอะเอะอะโอนเงินอย่างเดียวจักโอนขายยังค่าสักผ่านสองพันห้า
โอ้ยไอเรื่องแค่เนี่ยคันเฮ็ดตามแผนได้นี่รับรองนี่สำเร็จ
แผนนี่ยัง
แต่ว่าพอสิหูเรื่องแผนเนี่ยมันต้องมี ขาคู่ขาเรา ละบาทสองขวด
เอาไปสองล่างเลย
อย่าตัวเด้
เออ
สองล่างนะ
นี่ให้คนละล่างเลย
มาแล้วไอ้จับมือ
แต่ว่า เราสองคนอ่ะ คบกันมาโดนละดี
มาจังไหน
แต่ไม่ทักได้ปะ
กหักแบบโน่ทำเป็นแปลก
แต่สมมติว่ามือนึง เราสองคนแต่งงานกัน ละอายเกิดพิการขึ้นมา แต่ว่าเช็ดจังไหนอ่ะ
เฮ้ยข่อยก็สิป่าอายที่พาผัวใหม่
แต่แวด
โอ้ยข่อยหยอกเล่นดอก แต่ว่าถ้าอายพิการอะอายสิพิการทั้งเทิงหรือข้างล่าง ถ้าพิการทั้งเทิงนี่ข่อยพอรับได้เด้ข้างล่างบ่เอาเด้
แต้แว้ดกับมักหยอกจังซี่กะ
ข่อยอยากซื่อๆข่อยก็ต้องดูแลอายนะเนาะ
มื้อเนี่ย อายมีของขวัญมาให้ สำหรับความรักของเฮา
เฮ้ยลิตีมีอย่างนี้อย่างข่อยอยากเห็น
นี่ นี่ อายมีมาให้เลือกสามอย่าง
ตีข่อยเปิดเลยได้บ่
แต่ว่าแต่ว่าต้องเลือกแค่อย่างเดียว
อย่างเดียวเองตีโอ้ยเอามาตั้งสาม
อย่างเดียวเท่านั้น นี่
ป๊าดทองโทรศัพท์หลายหมื่นแท้ๆเลย แล้วหัวมันนี่เอามาให้หยังนี่โอ้ผากถ้าเราเลือกโทรศัพท์ อีกจักหน่อยมันก็ตกรุ่น แต่ว่าคนฉลาดฉลาดอย่างเฮาอ่ะ ก็ต้องเลือกทองนั่นแหละเพราะว่าในอนาคตมันเอาไปจำนำได้ คันซั้นข่อยเลือกทองแล้วกันจ้ะ
เลือกทองมาจ๊ะ
จ้ะ
ได้เลยจ้า
น้องแพน ไม่เห็นอย่างอยู่นี่
ไอ้ผา มื้อนี้คือจังมาหาแพนได้
เอ้า เป็นอย่างคือว่าแบบนั้น
ก็ปกติน่ะอ้ายบ่เคยสิมาหาแพนดอกเลาะไปบ้านนั่นบ้านนี่ไปหาสาวผู้นั้นหาสาวผู้นี้
อืมถึงอ้ายสิรอไปไส แต่ใจอ้าย ก็อยู่หม้องนี้ล่ะ
อู้ นี่ล่ะเขาบอกผู้ชายเจ้าชู้กับปากหวานจังซี่ล่ะ ไอ้ผาน่ะเทิงเจ้าชู้เทิงรวยสิมาสนใจอีหยังกับผู้สาวอย่างแพนจนก็จนบ่มีหยังดีดอก
อืมบ่เกี่ยวดอก ว่าเฮาสิรวยหรือสิจนน่ะ สำคัญที่ว่า แพนน่ะจริงจังกับอ้ายบ่
โอ้ยไอ้ผา ถ้าถามว่าจริงจังบ่ผู้ใดสิเว้าว่าเจ้าของบ่จริงจังเดี๋ยวนี้ก็ต้องบอกว่าจริงจังหมดนั่นล่ะคนเฮาน่ะมันก็ต้องมาจากการกระทำบ่แม่นแค่คำเว้าได้อ้าย
อืมคันซั้นอ้ายมีของมาให้
อีหยังนี่อ้าย
กะในเนี่ย มีของอยู่สามอย่าง แต่ว่า แพนต้องเลือกเอาอย่างเดียวเด้
อุ๊ยทองปาทองอุ๊ยมือถือรุ่นใหม่โอ๊ยโอ๊ยต้องทองต้องมือถือรุ่นใหม่โอ๊ยโอ๊ยเรื่องยังดีอ่ะปาดโอ๊ยเฮ้ย
ปานเทพ
พอมาก่อน
บ่เห็นด้วยกัน
ปานเทพ
อายุนี้
โอ้ย โอ้ยแล้วเป็นน้องอย่างยุหันล่ะ
โอ้ย ดินแดนมองเนี่ยเป็นดินแดนเสรีภาพไอ้ปานเทพน่ะที่นอนมองได้ก็ได้
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าปรัชญาชีวิต
อืม สมแล้วที่เป็นนักปราชญ์
เน้น
เขียนตะปาด
ไป เอ้าแล้วไปที่ไหนแล้วแผนการที่ไอ้ไฮเบสอ่ะ เอาต้น ตกลงเนี่ยสาวแต้แว้ดเขาเรียกยัง
แต่ว่าเลือกทอง
ฮะเลือกทอง มึงกลับไปดิมึงเฝ้าเลือกกับแต้แว้ดเลย
เอ้าเป็นยังไงก็ยังสั้น
เอากับดาวพฤหัสนี่มาตันดากดาวเสาร์ ดาวอังคารโผล่สู่ลวดกลางหน้าตุ้มมาเลย
เออ เกี่ยวกับดาวเลยนี่
มึงอย่าเข้าสอนมึงฟังอายก่อน
เออเออเออ
คนเลือกเงินเลือกทองเนี่ยเพราะว่าเขาคิดการไกลเพราะว่าทองจำนำได้ ขายได้เก็บได้ เจ้าพี่เท่าไหร่เจ้าก็หมดเจ้าเยอะไปเอาเลยเลิกเลิกเลิก เอ้า ฮะตกลงสาวแพนน่ะเขาเลือกยัง
เออ สาวแพน เราเลือก
สรุปแล้วคอย เอามัน
ฮะ เอามัน เป็นอย่างคือเลือกมัน
เอ้าก็คอยอยากกินมาโดนละเด้คอยก็เลือกเอาตัว
สรุปว่า เอามันติ
แมนคอยเอามัน
อุ้ย สุดยอดเลยเหรอพาเลือกมันนะ
สุดยอดยังไงไอ้ปานเทพของดีๆมีเลือกบ่เลือกเลือกมัน
โอ้ยมึงมาหูอีหยังมานี่มานี่มามาอธิบายฟังมานี่มานี่มาสองคนมานี่ปรัชญาชีวิตในการเลือกผู้หญิงเนี่ยจะยากดีมีจนจะโง่หรือฉลาดเนี่ยมันบ่สำคัญดอกที่สำคัญก็คือเอามันไว้ก่อนเอามันไว้ก่อน
โอ้ย เอามัน
เฮ้ยปานเทพยัง
ถ่ายอยู่นี่เด้อ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลืมเราไอ้สองลังเด้อ
เออบ่ลืมหรอก
เออเราส่งนักเราส่งนัก
เอาเอามันบ่
เออ
เออ
ฮะ คือเดี๋ยวมานั่งตกปลาอยู่ผู้เดียว
หาแนวกินเนอะบักต้นผมมีสแต็กแล้วกู
เออ กูคือกันล่ะ โรงงานก็ปิด งานก็ถึกเลิกจ้าง เมื่อใดเนาะสิมีเทวดามาโปรดชุมเฮา
ลงละน้อยลอยวอน ในสายฝนห้อยล้างอ้าวสัวสัว มาซอยอัวแต่ซอยอัวแต่
ซอยยัง
เอาซอยขึงฟังขึงฟังอ่ะนะ
มามามา
มามามา
โอ้ย
มาแต่ใส่ได้
พูดอย่างนี้ไม่ไล่ไม่ไล่
บ่ได้ไล่
เขาบอกว่าไม่ไล่ไม่ไล่
แต่ยังบอกอยู่ว่าบ่ได้ไล่บักต้นว่าดู
เออกลัวน่าจะเป็นสำเนียงคนจีนหรอผา
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
เจ้าไม่ได้ใส่อะ
มาจากประเทศเล็กๆติดกับเมืองจีน
แล้วเป็นไผล่ะ
องค์ชายปานเทพองค์ชายรอง
บ่เสื้อดอก
อ่ะอย่างนี้อย่างนี้เอาไปคนละเล็กคนละก้อนอ่ะทองคำคนละก้อนไปอ่ะทองคำคนละก้อน
หินนี่อย่างโอ้ยมาเสื้อดอก
เฮ้ยผา ของแท้
อีลีมาต้น เฮ้ยแล้วไป
มีอีกเยอะมีอีกเยอะไม่ต้องโดดไม่ต้องโดดเอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยวจะให้เป็นมหาเละมหาใหญ่
ไผ่เล็กไผ่ใหญ่อ่ะ
อ่ะ สองคนน่ะกะว่าบางทีว่าไผ่เล็กไผ่ใหญ่ โอ้ยมันโมแมนให้หน้าเขาบวชองค์ชายปานเทพองค์ชาย
ขอโทษขอโทษขอโทษ องค์ชายเสด็จแล้ว
เดี๋ยวจะให้มหาใหญ่ทั้งสองนะไปหาคนใช้ผู้หญิงเอาสวยๆนมใหญ่ๆ
โอ้ยสวยๆนมใหญ่ๆแถวนี้บ่มีดอก
แต่ว่าขันมีกับแพงเนี่ย
นี่นะถ้าเกิดหาไล่นะจะให้คนละหายเลย
เป็นอย่างวะ หนูว่ายังดีๆแบดกับหางก็เปลี่ยน เป็นอย่าง
แต่แม่
หยัง
ทอง ทองบักหลายหนึ่งเดียวแต่แม่
ทองหยัง
เฮ้ยองค์ชายร่องอ่ะเราหลีไพ่มาได้แถวเมืองจีนผุนเด้
อ๋อ องค์ชายที่อยู่ในงิ้วนั่นติเป่าวงซิงซอบกินไข่ดาวอาจังเจ้าซอบกินโอแหล่แซล่ามวงตาแหล่ตกน้ำตายเลยเตะ
นี่ทองแท้ๆ ขุดมาสดๆนี่
อ๋ออีนี่ติแล้วจังไหนอ่ะ
เออก็เขาตามหาคนชัยอยู่แล้วเขาสิให้ทองไหหนึ่ง
อ๋ออีหลีวะเนี่ย
เออ
งั้นเราจะซาอยู่ไรเราไปกันเลยค่ะพังเพ
โอ้ยมาผิดเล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 ย
อย่างของอายด้วยนี่ผา
โอ้ยองค์ไส้องค์ไส้มาจากเมืองจีน
องค์ไส้อย่างของอายด้วยนี่เผลอ
เอาทองมานำทองมานำเร็วแพน เดี๋ยวบักโตดมันสิไปก่อน
โอ้ยโอ้ย
แพนขันแพนได้เป็นคนไส้ไอ้ายสิได้เป็นมหาดใหญ่
ไอ้บักคำใหญ่บ่บ่เอาใหญ่กว่านี้ไอ้น้องจู
โอ้ยบ่แม่นหำมหาดใหญ่
ไอ้มันมีแต่มหาดเล็กเด้
โอ้ยเราเอิ้นตามขนาดเจ้าของไป
ไอ้
ถวายบังคมพระองค์ชาย
โอ้ โอ้ องค์ชาย สุดลวดลาย มีเขาเฝ้าเว่า
องค์ชายมีอย่างให้พวกเขารับใส่ค่ะ
แต้แว้ด พอดีๆก็ได้บ่ต้องเคี่ยวปานนั้น
เอาอย่างนี้นะต้องทดลองงานกองเดี๋ยวสองคนเนี่ยเอาไหเหล้าไหน้ำจันนะไปล้างแต่ล้างก็มีสุกนะ ฟังนะ ถูไหให้ดีๆอย่าให้สีถลอกถูเข้าถูออกอย่าให้ถลอกถึงสี ถ้าเกิดใครท่องได้ทำได้นะให้ทองก้อนหนึ่งเลย
ถูไหดีๆอย่าให้สีถลอกถูเข่าถูออกอย่าให้ถลอกถึง
บักเติ้ลเขาเอิ้นว่าถลอกบ่แม่นทอง แพทแพทเอาเอาของเขาเราทุกจอโชว์ไปเลย
ถูให้ดีๆอย่าให้สีถลอกถูเข่าถูออกอย่าให้ถลอกถึง
เป็นยังไงล่ะเนี่ยมึงอ่ะก็มีแต่เรื่องแบบนี้ในหัวนะมาหันใหญ่
เอาอย่างนี้ดีกว่าไม่ต้องเถียงกันเมื่อกี้ไม่ผ่านไม่ผ่านเอาอย่างนี้แล้วสองคนเนี้ย เอาไหเนี่ยไปล้างนะ โอ้อะไรลงใส่หัว
แต้แว้ดนี่เขาถือตัวอยู่บ่นี่ สิได้อยู่บ่ท้องนะ
แม่นจ้ะ
เมืององค์ไส้คือจัง อย่าจกจังใดก็บ่ฮู้
สภาพบ่ได้เลย
ราศีบ่จับ
แม่น ราคีอย่างเดียวเลย
เฮ้ยแต้แว้ดมาแล้วมาแล้ว
ระวังแตกระวังแตก
โอ้ยบ่แตกหรอกค่ะคัดดีอยู่บ่แตก
ไม่ใช่ไม่ใช่ ระวังแตกระวังแตก
โอ้ยองค์ไส้ขาบ่แตกแน่นอนว่าข่อยคัดถูอย่างดีเลยค่ะองค์ไส้ไปเก็บท้องรอแล้วเด้อค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ระวังแตกระวังแตก
โอ้ยมันบ่แม่นแตก
มันบ่แม่นกอไก่สะกดแต่มันเป็นดอเด็กสะกด
ต่อแอดอต่อแอดอ
ไอ้เอาเสียจังใดดีเงินเขาก็เบิดทุกบาทแล้วลงทุนซื้อของเรา ของก็ขายบ่ได้เน่าทิมเบิดเขาสิหาเงินมาแต่ใส่
อ้ายก็บ่ฮู้คือกัน เดี๋ยวจักหน่อยอ่ะเสียปานเดียวต้องมาทวงหนี้คักเลย
สาวแต้แว้ด
โอ้ย
นี่ที่ติดเสียเอามาใส่เลยตอนเนี้ย
โอ้ยเสีย
ช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ค่อยดีเลยขายของกับบ่ได้อ่ะ
แม่น ผู้คอยขอพัดไปก่อนได้ว่าจ้ะ
บ่ได้ มันเลยเวลากำหนดมาแล้ว พัดบ่ได้เลย
เสียใจจังไหนอ่ะ
ถ้าเกิดยังบ่มีมาใส่เสีย เสียมีข้อเสนออย่างหนึ่ง
จังไหน
ต้องมีของมาคัดดอกกับเสีย
ขัดดอกเออเสียเอาเอาไปหมดเลยเอาเสียว่ากางเกงกางเกงในขาบาน
โอ้ยเสียบ่เอาดอก ที่เสียต้องการก็คือ
อย่างอ่ะ
สาวแต้แว้ด
ไอ้เสียเสียจะสาวแต่แว่นคอยไม่มาได้นะ
ก่อน กูจะให้มึงเลือกระวังกูจะให้ลูกน้องกูมากัดแขน กัดขา ตัดกระปูมึง
ไม่ได้นะ
เอาสาวแต้แว้ดมาขัดดอกกระเสีย
ไอ้ สันข่อยสิยอมเสียสละ เอาโต๊ะข่อยนี่ไปขัดดอกกับเสียปานเทพเพราะว่าข่อย เสียดายอนาคตหน้าของไอ้ ข่อยยอมไป
ไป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 
เน่าหมดแล้วทั้งเน่าทั้งเหม็น
เดี๋ยวเดี๋ยวแพท อย่างเราอย่างเหม็นอ่ะ
งอกงอกก็บังสมสวนเท่าละอายเน่าทิมขายบ่ได้เลย อาอาสิขายแท็กซี่บ่อายมีเงินบ่
แท็กซี่สมัยนี้ มันบ่เหมือนคือจังเก่าแล้ว ผู้โดยสารบ่มีดอก อ้ายก็ ว่าสิกลับมาขายเงาะขายส้มซอยอยู่
อ้าวจังไดเด้ ข่อยเอาเงินไปกู้มาจากเสียปานเทพแล้วข่อยจะเอาเงินไปใส่ไปใส่แล้ว
สาวแพทย์แกพอดีเลย เงินที่เอากระอายไปเนี่ยเอามาใส่เลยมือนี่
เสียหนูยังบ่ทันมีอยู่
บ่มีแม่นบ่สั่นแต่ก็เสียไป
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ปานเทพเจ้าเฮ็ดแบบนี้บ่ได้เด้อันนี้เมียข่อยเด้
บักพา มึงมาขึ้นเสียกับกูบ่มึงอยากตายบ่ฮะ เงียบเลยมึงเนี่ยบ่ให้บอกยี่มึงตายดิ ไปไปขัดดอกกันเสียไปไปไป
ไปไปไป ไป ผมโทษไม่ใช่ดีวะ
โมโหกันขอไปขายว่าได้งานกับผมนี่ งานกับตก ชีวิตกูคืออาภัพเทวะ โอ้ยเสียที่ไหนดีวะ เฮ้ยป๋า เอาไปหาไปหมอป่ะ
ไปหมอใส่
ไปหมอคำปวดท้องใหญ่เนี่ย
แล้ว ไม่ฉีดซอยเขาได้ดิ
ซอยได้เราเป็นคือยังนี่ให้เราเบิ่งอนาคตไทยหาวิธีแก้ไข
แล้วซอยเขาได้กับไปนี่ล่ะไปไปต่อ ปักต้น
เออ
นี่บ่แม่หมอที่มึงบอก
เออนี่ละ
เฮ้ย
ตักสองโตนี่มึงมาหยัง
เฮ้ย ปักต้น เราหลับตาอยู่คือหัวเขามาสองโตวะ
เฮ้ยสองคน
เฮ้ยนั่นล่ะ
<laughs> ก็กูได้ยินมึงบอกกันอยู่สองคนน่ะโอ้ยโหจังไดวะบักผากเลย เอามึงนั่งลงทำไมมึงยืนหาสแต็กแค่หนัง มึงมีหยังหากูเนี่ย
ก็ มีเรื่องอยากให้แม่หมอซอยอะครับ
เรื่องหยังเปล่าวะ
เออ เมียผมสองคนนะครับ ถูกยึดครับ
ถูกยึด มันยึดจังไหนมันบ่แม่นที่หน้าเด้ล่ะ
เออกะขันผมสองคนผมมีเงินไปใส่หนี้เขาอะครับเมียเขากับ สิถึกไปขัดดอกอะครับ
ครับ
ขัดดอก
ครับ แม่หมอพอจะมีวิธีแก้ไขป่ะครับ
นี่
เฮ้ยเฮ้ย โอเคตั้งไหนครับแม่หมอ
มึงกับสองตัวยืนเถอะ
ครับ
เฮ็ดจังไหนต่อครับ
เฮ็ดจังไหนต่อบอก มึงก็ใส่เอวติล่ะ ใส่เอวเอวมึงอะเอวมึงร่อนจังสี่จังสี่มึงเคยเอากำลังกายบอก อีจังสี่แม่ ห่วย
ครับครับครับเออเอ้ย
นี่แห้งๆแน่
โอ้ โอ้ เอ้ย แล้วหรอครับ
เออนี่ละ เอาพ่อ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  มึงสองคนต้องสะเดาะเคราะห์กับแก้เข็ด
เราต้องเฮ็ดจังไดครับแม่หมอ
บ่ยากดอกเดี๋ยวกูสอนให้
แล้ว เฮ็ดบางนี่เลยบ่ครับ
บ่ หุ่นเห็นบ่ละหลังกุ๊กไม่
เออเรา ไผต้องไปเฮ็ดก่อนนะครับ
มึงเข้ามาหลังสองคนนั่นแหละมึงหูจักบ่เส้นวิทย์เส้นวิทย์
เส้นวิทย์
อ๋อ
ไปก็ได้ซอยคอยแน่ ซอยไม่ไหวแล้ว
มึงอย่าห้องมึงอย่าห้อง ห้อง มันได้เบิดคอเบิดโศกเลยเนี่ย
เรา สะเดาะเคราะห์แล้วให้จะเนต่อแล้วแม่หมอ
ก็เช็ดจังไหนต่อกับบ้านไผบ้านมันห้องตัว
แล้วเมียคอยล่ะเออ
เนี่ยเมียมันก็นั่งอยู่นี่ได้นี่นั่งอยู่นี่เมียมันก็นั่งอยู่นี่ได้นี่นั่งอยู่นี่ นี่เมียเมียเนี่ย
ไอ้พาจ้ามื้อนี้อ้ายมีเรื่องมุกพำพามหยังสิเว้าให้เฮาฟังบ่
ก็มีอยู่ดอก
ป้าด
ยังไงว้าว
โอ้ย
ก็มีอยู่เรื่องหนึ่งอะนะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตำนานการเฮ็ดให้แนวกินเนี่ยเป็นตาแซ่บขึ้น
โอ้บอกให้จังไหนละอ้าย
มีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่งอะนะ
อืม
เป็นครอบครัวใหญ่อยู่กันประมาณสิบเอ็ด สิบสองคนนี่แหละ บ่หลายบ่หลายบ่หลายแม่น และมีอยู่มื้อนึงครอบครัวเนี่ยก็พากันไปกินข้าวอยู่ร้านอาหารฮอดเวลาเด็กเสิร์ฟก็เอาแนวกินเนี่ยมาเสิร์ฟเต็มโต๊ะอาหารไปเบิดเลย แล้วทุกคนก็เริ่มกินกัน แต่ว่าเบิ่งสีหน้าของแต่ละคนนี่บ่เป็นตาแซ่บเด้จากข้าวเนี่ยก็มีนกอยู่สามโตวบินเข้ามาเลย สิมากินแนวกินบนโต๊ะนะ
เอ้า จังไหนต่อ
ถึงตอนนั้นคนเป็นอาเนี่ยทนบ่ไหว ก็เลยสักปืนขึ้นมายิงแมงเลยโตมโตมโตมสามนัด
โอ้ยตอนนี้ตอนได้
ฮู้บ่ว่ามันเกิดผงสีขาวๆแตกซ่าเต็มแนวกินไปเบิดเลยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็กินกันต่อแต่ว่ากินแบบแซ่บเด้
เอ้า
กินแซ่บกินบ่หยุดเลย
เอ้า
กินจนเบิดโต๊ะอาหารเลย
เอ้าเป็นไปได้จังใดอ่ะ
ก็นั่นแหละมันคือที่มาของคำว่าผงอายิ่งนกบนโต๊ะอายิ่งนกบนโต๊ะ
เฮ้ยบ่มี
เอ้าแล้วมีหยังอ่ะ
อาฮิโนโมโตะ
เอออันนั้นละ
โอ้ยความพา